ตอนนี้ ติดตั้งเกจวัดกำลังอัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องกำลังอัดเนี่ย จะบอกอีกทีหนึ่งจริงๆผมบอกทุกคลิปนะครับ สำหรับคน เพิ่งจะมี เกจใหม่ๆเนี่ยเรายังใช้ไม่เป็นนะครับ วิธีการวัดนะครับบิดคันเร่งให้สุดค้างไว้นะครับแล้วสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งวาล์วยังไม่ได้ยุ่งกับวาล์วนะครับก็คือรถมาเท่าไหร่เนี่ยเราต้องเก็บค่า ไว้ก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับก็คือขึ้นสุดแค่นี้ หน้าเกจตอนนี้อยู่ที่หกสิบนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเช็ควาล์วตามระยะกันว่า จะมีผลที่ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะครับ